ชิ้นนี้นะครับ
ครับ
มีเล่า story ชิ้นนี้
ครับ
<laughs> อันนี้ได้มาราคาพิเศษไม่แพง
ครับ
หลักพันครับแต่ขายไป 500,000 ครับ
โอ้โหไปเขี่ยกองเจอเหรอหรือว่ายังไง
อาจจะซื้อตอนนั้นซื้อในเว็บยู
อ๋อครับ
ในมูเลตนะครับครับเว็บยูก็กลัวเขาจะไม่ส่งเหมือนกันนะครับ
ครับผมครับ ครับ
พอเราเป็นแล้วเราดูพิมพ์ดูอะไรเงี้ยเข้าใจนะฮะก็จะซื้อได้เหมือนกัน
องค์นี้แบบสวยมากเลยครับพี่แจ้
ขายไป 500,000 ครับใช่ครับ
สวยมากมาก 500,000
แต่ตอนนี้ก็ราคาขึ้นเป็นล้านเหมือนกันครับ
ใช่ไหมผมดูแล้วองค์นี้น่าจะล้านแน่เลย
ครับ ครับครับอยู่กับพี่ชายคนหนึ่งก็ขออนุญาตมาหลอกรายการ
ครับผมจุดเริ่มต้นของการสร้างลิงของหลวงพ่อดิ่งเนี่ยมายังไงครับที่มาที่ไป
ที่มาที่ไปส่วนใหญ่เขา ทางวัดเขาก็จะสร้างลิงหลายพิมพ์นะครับลูกศิษย์ลูกหาก็จะแกะให้
ครับ ครับ
นะครับก็ลักษณะคือจะเป็นย่านเดียวกับของพ่อปานวัดบางกระสอบนะครับก็จะอาจจะเรียนรู้เรื่องของการทำมาด้วยนะครับ
ครับ อ่า
จะเป็นประมาณนี้
พ่อดิ่งยุคก็ยุคนั้นเหมือนไหมฮะ
ยุคประมาณนั้นเหมือนกันไล่ๆกันมาครับไล่ๆกันมาครับ
ไล่ๆกันไหมฮะ อ๋อ บางที่ผมเหมือนเขาเรียกอะไรลิงจับหลักอะไรนะ
จับหลักซึ่งผมจะแยกพิมพ์อยู่ประมาณ3พิมพ์นะครับมีกระบองอันนี้กระบองนะครับ
มีอะไรบ้าง ครับ ครับ
มีกริด
กริดครับ
นะครับกริดก็เป็นรอยแฉกลงมาด้านล่างนะครับขึ้นมาอย่างเงี้ยถือกริดนะครับแล้วก็อีกอย่างเป็นถือตรีจะเป็นสามแง่งที่ทิ่มลงแล้วก็ถือ
อ๋อ ครับ
เป็นสามแง่งนะฮะ จะเป็นสามพิมพ์
แต่นี้จะเห็นชัดเลยเป็นกระบอง
ใช่ครับอันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับ